สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการติดฟิล์มป้องกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone 13 นะครับผมสำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับผมเป็น iPhone 13 pro max นะครับผมและผมก็ได้ทำการสั่งฟิล์มป้องกันเลนส์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในหนึ่งชุดนะครับผมก็จะมีฟิล์มนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกระดาษเปียกนะครับผมแล้วก็มีกระดาษแห้งนะครับผมสำหรับเอาไว้เช็ดหน้าเลนส์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผมสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับผมอัตราแสงลอดผ่านนะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความแข็งระดับ เก้า เอช นะครับผมป้องกันรอยขีดข่วนนะครับความหนานะครับเป็นแบบบางพิเศษนะครับผมเหมาะสำหรับ iPhone นะครับเป็นแบบสีใสนะครับผมวัสดุเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการติดกันเลยนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับเราก็มาดูที่โทรศัพท์ของเรากันก่อนนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับทำการแกะเคสออกนะครับผมต่อมานะครับเราก็นำมือถือของเรานะครับผมวางลงไปนะครับผมและเราก็มาทำการนะครับเช็ดด้วยตัวนี้นะครับผมเป็นผ้าเปียกนั่นเองนะครับผมอ่าฉีกกระดาษชึบนะครับเราก็จะได้ผ้าเปียกมาแบบนี้นะครับผมเราก็เช็ดไปที่รอบๆเลนส์นะครับเพื่อกำจัดพวกฝุ่นนะครับผมไรฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับออกจากเลนส์นะครับผมอ่าเช็ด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 นะครับผมเช็ดออกให้หมดนะครับผมเช็ดข้างๆอะไรออกให้หมดด้วยนะครับผมโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับเครื่องเพิ่งซื้อมานะครับผมก็ยังคงใหม่อยู่นะครับอ่ะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับผมถ้ามีฝุ่นนี่เดี๋ยวงานเข้าเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับผมอ่าหลังจากที่เราเช็ดแล้วนะครับเราก็นำเลนส์ขึ้นมาส่องนะครับผมจะส่องกับพวกไฟฉายหรือไฟอะไรก็ได้นะครับผมเพื่อตรวจสอบนะครับว่าเลนส์ของเราเนี่ยปราศจากฝุ่นแล้วหรือยังนะครับผมอ่ารอบๆเลนส์ด้วยนะครับผมก็ส่องให้มันกระทบแสงไปมานะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับผมว่าเลนส์ของเราเนี่ยยังคงมีฝุ่นอะไรอยู่หรือไม่นะครับผมโอเคหลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเราก็วางมือถือของเราลงไปนะครับผมต่อมาก็ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับตอนนี้ต่อมานะครับเราก็มาติดฟิล์มนะครับผมฟิล์มตัวนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับผมเราก็แกะฟิล์มออกมานะครับแต่ดูฟิล์มก่อนนะครับผมมันจะมีรูแบบนี้อยู่เห็นไหมครับผมจะมีรูแบบนี้นะครับรูดำๆตรงนี้แล้วก็จะมีรูตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับสังเกตตรงมือถือของเรานะครับผมอันนี้เป็น iPhone 13 pro max นะครับผมอ่าสังเกตตรงรูนะครับผมก็จะมีรูแฟลชตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับผมอ่าแบบนี้นะครับมันก็จะต้องอยู่แบบนี้นะครับผมโอเคอ่าเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับเราก็แกะเลยครับคราวนี้นะครับผมวิธีการแกะนะครับก็แบบนี้นะครับวืบแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นระบบสุญญากาศอยู่นะครับเราก็แกะออกแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อแกะออกแล้วนะครับผม ไม่มีฝุ่นนะครับตอนนี้ เมื่อแกะแล้วต้องรีบติดนะครับผมไม่งั้นอาจจะมีฝุ่นปลิวเข้าไปติดได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็ครอบลงไปตรงๆนะครับ อ่า มันจะมีบล็อกของมันอยู่นะครับผม อ่าแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บอ่ากดเข้าไปนะครับผมให้มันแน่นๆนะครับ อ่า เวลาเรากดนะครับผมเราก็กดเป็นมุมทะแยงนะครับผม มุมทะแยงนะครับซ้ายขวานะครับอ่า มันก็จะค่อยๆแน่นไปนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราติดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่า ด้านหน้านี่จะเป็นรอยนิ้วมือผมเลยนะเมื่อกี้ที่เพิ่งติดไปนะครับผมก็เช็ดออกหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมอ่า ปึ๊บอันนี้ก็เป็นผ้าเปียกนะครับต่อมาก็จะเป็น ผ้าแห้งนะครับผมนี่ อ่า ใช้เสร็จตอนแรกอย่าเพิ่งทิ้งนะครับผมแม่ดีนะครับที่ผมไม่ได้ทิ้งไปนะครับเมื่อครู่นี้นะครับผม อ่าเรียบร้อยนะฮะใส่ปิ๊งใส่ปิ๊งนะฮะ โอเคนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันใสมากขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับผมอ่า ก็ติดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมให้ดูด้านข้างนะครับผม สนิทนะครับ แนบเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม อ่า แนบสนิทนะครับ นี่นะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิววิธีการติดฟิล์มกันเลนส์กล้องนะครับของ iPhone 13 pro max นะครับผม อ้าวหลังจากที่เราใส่ฟิล์มป้องกันเลนส์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสนะครับผมว่าเราจะใส่เคสแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมใส่เคสลงไปนะครับแล้วมาดูกันนะครับผมว่าเมื่อ accessory มันอยู่กันแบบครบๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ปรึบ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  อ่าเรียบร้อยโอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่เคสไปแล้วนะครับผมอ่ามันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับก็ใส่เคสได้นะครับเป็นปกตินะครับผมอ่า และสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจฟิล์มป้องกันเลนส์กล้องนะครับสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมซึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะครับพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ